สวัสดีค่ะ ชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภเนาะสวัสดีทุกๆคนเลยที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนนั้นเข้าสู่ช่อง Tarot Pimpas สิบเก้า เนาะคลิปนี้นั้นคือคลิปการทำนายดวงในเรื่องของความรักแบบทั่วไปของคุณคุณนะ ประจำในช่วงของเดือนเมษายนนี้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณคุณบ้าง ดวงแบบทั่วไปนะคะ ดังนั้นให้ดูไว้เพื่อเป็นแนวทาง ถ้าเกิดว่าใครอยากได้อะไรที่ชัดเจนและเป็นตัวเองมากกว่านี้ก็แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวเนาะสามารถสแกน คิว อาร์ Code ทักไลน์มาดูดวงกับอุ้มได้เลยนะคะ ช่องทางไลน์เป็นช่องทางที่อุ้มตอบไวที่สุดเนาะ การทำนายดวงอุ้มตรงนี้อุ้มก็จะพยายามทำนายดวงให้ชัดเจนที่สุดนะคะ เริ่มแต่คนโสดคนสถานะไม่ชัดเจนแล้วก็คนที่มีคู่เนาะ จริงๆแล้วอ่ะอุ้มอยากให้ดูทั้งคลิปมากกว่า แต่ถ้าเกิดว่าคุณจะกรอดูตามอ่าแล้วแต่ช่วงแล้วแต่เวลาก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ตามตาม part ในสถานะที่คุณเป็นอยู่นะคะทุกคนประมาณนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มที่คนโสดก่อนเลยนะคะ คุณพฤษภเนาะ คุณพฤษภที่กำลังโสดเนี่ยในช่วงนี้มีไพ่ The Hermit นะคะ เป็นไพ่ King of Cups และเป็นไพ่ Queen of Wands ขึ้นมาตรงนี้นะคะ คุณคุณเนาะ ไพ่ The Hermit ขึ้นมาตรงนี้ค่ะ คุณพฤษภในช่วงจังหวะนี้เป็นอะไรเอ่ยหืเหมือนอยู่กับตัวเองเยอะจังเลยอะค่ะ คนโสดนะ เป็นคนโสดที่ จะไปไหนก็ไม่ไป จะทำอะไรก็ไม่ทำ ไม่ค่อยเอาตัวเองออกไปเจอโลกเจอผู้คนหรืออะไรยังไงสักเท่าไหร่อะค่ะ คุณพฤษภเนาะ จากไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้เนี่ย อุ้มรู้สึกว่าคุณเองนะเป็นคนโสดที่ค่อนข้างที่จะเก็บตัวนะ แต่จริงๆแล้วก่อนหน้านั้นนะมันก็ไม่ได้เป็น feel ประมาณนี้เป็นแบบนี้สักเท่าไหร่อะนะคะ คุณพฤษภเนาะเอ่ออีกอย่างหนึ่งนะคะ พอดีเห็นไพ่ขึ้นมาเนาะ เดี๋ยวอุ้มจะเตือนเรื่องหนึ่งนะคะ ก็คือในเรื่องของการปฏิบัตินะคะ เรื่องการแบบสวดมนต์ การไหว้พระ การอะไรพวกนี้ค่ะคุณ อุ้มรู้สึกว่าเมื่อก่อนอะตัวคุณเองอาจจะมีการไหว้พระสวดมนต์นู่นนี่นั่นค่อนข้างจะเยอะ แต่มาในช่วงจังหวะพักหลังๆ หรืออะไรพวกนี้ค่ะพอไพ่ The Hermit ขึ้นมาอันดับแรกเลยอะนะคะ แสดงว่าครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรพวกนี้เขาขึ้นมาเตือนเนาะแล้วมากับไพ่ Queen of Wands ขึ้นมาตรงนี้ด้วยนะคะคุณคุณเนาะดังนั้นอะไรที่ตั้งใจว่าจะทำว่าจะให้สำเร็จหรืออะไรพวกนี้บางทีมันจะรู้สึกติดๆขัดๆหรืออะไรนิดนึงอะค่ะทุกคนในช่วงจังหวะนี้ อืม ไม่ดูเรื่องเรื่องความรักอะดูหลายเรื่องแล้วตอนเนี้ย <laughs> โอเค ถ้าในเมื่อก่อนนะคะคุณพฤษภเนาะจริงๆแล้วว่าคุณเองอะเหมือนจะเคยคบกับใครสักคนนึงนะ มันเหมือนความสัมพันธ์มันจะใช่แล้วความสัมพันธ์มันจะเหมือนจะชัดเจนแล้วแล้วก็รู้สึกว่าเราเองน่าจะอยู่กับคนคนนี้ได้นะคะเป็นความรู้สึกที่สบายใจนะคะ เชื่อใจไว้ใจกับคนคนนี้ แต่มันพอไปสักพักนึงมันเป็นอะไรที่แบบว่าบางคนโสดยังไม่รู้ตัว บางคนเดินไปปุ๊บก็มันเหมือนมีอะไรบางอย่างที่มันไปด้วยกันไม่ได้ เข้ากันไม่ได้หรืออะไรพวกนี้มันก็เลยทำให้คุณเองนั้นเหมือนเดินออกมากระทันหันนะคะคุณพฤษภก็เลยจะเป็นสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ณปัจจุบันนี้นะคะ อืม แล้วจะเป็นยังไงต่อไปอีกบ้างคะคุณพฤษภในช่วงจังหวะนี้จะเป็นยังไงต่อไปอีกบ้าง มากับไพ่สามไม้เท้านะคะคุณคุณเนาะไพ่บอกให้คุณเองนั้นไปหากิจกรรมหรืออะไรพวกนี้ทำสักนิดนึงอะค่ะคุณพฤษภเนาะในจังหวะนี้เนี่ยคุณเองอะมีโอกาสที่จะได้เจอคนที่ใช่คนที่รักคุณคนที่เป็นคู่ของคุณนะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเห็นไหม The Judgment ขึ้นมานะคะไพ่ใบนี้ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะคะแล้วก็มากับไพ่ The Hermit แล้วก็มากับไพ่หนึ่งไม้เท้าขึ้นมาตรงนี้นะคะทุกคนเนาะให้ตั้งใจนะคะไหว้พระสวดมนต์ขอพรนะแล้วก็แบบเขาเรียกว่าอะไรอะมันจะมีในเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรหรืออะไรพวกนี้นิดนึงที่ทำให้ตัวคุณเองเนี่ยยังไม่ประสบความสำเร็จหรืออะไรยังไงสักเท่าไหร่นะคะคุณคุณเนาะสิ่งเอ่อที่ถ้าที่ผ่านมาทำเรื่องดีๆไว้หรือสิ่งดีๆไว้อะแน่นอนว่ามันจะเกิดขึ้นแต่ถ้าที่ผ่านมาทำอะไรยังไงไว้แล้วมีการละเลยหรืออะไรพวกนี้บ้างดังนั้นน่ะอันตรงเนี้ยก็คือถือว่าเป็นการเตือนก็แล้วกันนะคะคุณคุณเนาะก็ไปตั้งใจทำให้เรียบร้อยอะไรให้เรียบร้อยนะคะเพื่อให้ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรพวกนี้ที่เราเคารพที่เรานับถือนั้นอยู่ข้างเราช่วยอุดหนุนช่วยเหลือเรานะคะให้ตัวเราเองนั้นมีความสุขเนาะได้พบเจอดีๆได้พบเจอกับคนดีๆได้พบเจอคู่ดีๆนะคะได้พบเจอแบบคนที่จะเข้ามาจุนเจือช่วยเหลือเราที่เป็นคู่ของเราจริงๆนะมากับไพ่ The High Priestess นะคะไพ่ The Lover แล้วก็จะเป็นไพ่ The Temperance ไพ่บอกว่าตัวคุณเองมีโอกาสที่ได้เจอคนที่ใช่อยู่นะถ้าเกิดว่าตัวคุณเองนั้นเอาตัวเองออกไปบ้างนะคะอืม ออกไปใช้ชีวิตบ้างอะไรยังไงบ้างแต่ก็อย่าลืมในเรื่องของตรงนี้ด้วยนะคะคุณคุณเอ่อไพ่แบบนี้ขึ้นมาเนี่ยอุ้มแนะนำว่าไม่ว่าใครก็ตามที่ได้เจอหรืออะไรพวกเนี้ยให้คุณเองนั้นค่อยๆดูค่อยๆพิจารณาเขาคนนี้ไปก่อนบางทีคนที่เข้ามาหรืออะไรพวกเนี้ยอาจจะไม่ใช่คนโสดสักเท่าไหร่ก็ได้ให้คุณดูเขาให้ดีๆนิดนึงเนาะเพราะว่า The High Priestess ขึ้นมานะคะ The Lover ขึ้นมาตรงนี้ด้วยนะคะทุกคนและเป็นไพ่ The Temperance มันอาจจะมีความหลังหรือมีอะไรบางอย่างที่ผูกพันกันทำให้คุณทั้งคู่นั้นได้มาเจอกันนั่นเองนะคะในช่วงจังหวะนี้เนาะดังนั้นเนี่ยไพ่คะพฤษภคนนี้ควรทำยังไงบ้างในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ทำยังไงบ้างให้เขานั้นได้เจอคนดีๆคนที่ใช่แล้วก็ได้เจอคนที่เหมาะสมกับตัวเขานะคะทุกคนไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้ค่ะคุณพฤษภนะเขาก็จะแนะนำว่าให้ตัวคุณเองนั้นจริงๆแล้วอ่ะไพ่ไปในทางที่แบบว่าให้ขอพรนะคะให้ขอพรให้ปฏิบัตินะคะให้อะไรพวกนี้ค่ะคุณพฤษภนะให้มันเยอะๆแล้วก็ในเรื่องของแบบ เออกรวดน้ำตักบุญเอ้ยตักบุญตักบาตรอะไรพวกนี้ทำบุญตักบาตรหรืออะไรพวกนี้สักหน่อยนึงนะคะแล้วก็ลองไปขอพรดูมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของคุณหรือว่าอาจจะเป็นในส่วนของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เกี่ยวกับความรักนะคะ พระแม่ลักษมี พระพิฆเนศหรืออะไรพวกนี้พร้อมที่จะจุนเจือช่วยเหลือคุณอยู่นะคะ ในทุกๆเรื่องเลย แต่ในขณะเดียวกันน่ะเหมือนไพ่ที่ขึ้นมาแต่ละใบแต่ละอะไรพวกนี้คุณต้องปฏิบัติจริงๆนะคะ คุณพฤษภนะ แล้วคุณจะได้สิ่งที่คุณต้องการแบบสมหวังและปรารถนานั่นเองนะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับคนโสดชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภเนาะ เห็นไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรตรงเนี้ยขึ้นมาแบบสองรอบเลยอะก็เลยอาจจะแบบ เออถือว่ามาเล่าให้กันฟังก็แล้วกันนะคะคุณคุณเนาะเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่คนสถานะไม่ชัดเจนแล้วก็คนที่มีคู่นะคะ วันนี้คนโสดขอบคุณทุกท่านมากๆที่ดูมาจนถึงตรงนี้นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภที่อยู่ในสถานะไม่ชัดเจนนะ เช่นเคยนะคะ ทุกคนอุ้มเปิดไพ่ขึ้นมาแล้วนะคะยังไงก็มารับฟังคำทำนายกันได้เลยนะคะคุณคุณเนาะตอนนี้เนี่ยเปิดไพ่มาเยอะมากจะเริ่มอ่านจากตรงไหนก่อนดีนะคะ ทุกคนอืมเริ่มอ่านจากไพ่ประจำตัวของคุณพฤษภก่อนก็แล้วกันนะคะ คุณพฤษภเนี่ยมากับไพ่ Queen of Cup นะคะ ในความสัมพันธ์ตรงนี้เนี่ยเหมือนตัวคุณเองนั้นกำลังดูกำลังมองอยู่นะ คุณไม่รู้เหมือนกันว่าความรักความรู้สึกหรือความจริงใจที่คุณเองนั้นได้ให้เขาไปนั้น เขาจะมองเห็นค่าในสิ่งดีๆ หรืออะไรพวกนี้ที่คุณตั้งใจให้กับเขาหรือเปล่าอะค่ะคุณพฤษภเนาะไพ่ควีนถือถ้วยอะบางทีบางครั้งอะตัวคุณเองรู้สึกว่าอยากที่จะถอนใจตัวเองกลับคืนมาเหมือนกันนะคะคุณคุณเนาะมันมีความรู้สึกที่มันแอบเหนื่อยหน่ายในหัวใจ มันมีสถานการณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้ตัวคุณเองนั้นมองไม่เห็นอนาคตว่าในความสัมพันธ์จะเป็นยังไงหรืออะไรแบบไหนอะค่ะคุณคุณเนาะแต่ว่าลึกๆแล้วอะตัวคุณเองอะถามว่าเวลาเดินไปกับเขาคนนี้มันเป็นยังไงบ้าง ตอนที่มีความสุขอะซึ่งมันมีความสุขมากๆมีความสุขจริงๆแต่ในขณะเดียวกันเวลาที่คุณเองนั้นมีความทุกข์มันก็ทุกข์มากๆเหมือนกันนะคะคุณพฤษภเนาะตัวคุณเองนั้นไม่รู้เหมือนกันว่าทางที่คุณเลือกเดินหรือว่าอะไรที่คุณเลือกที่จะอยู่ตรงเนี้ยมันจะเป็นอะไรที่ถูกต้องไหมนะคะทุกคนเนาะสำหรับเขาคนนี้เขาเป็นคนที่มีความเป็นตัวเองสูงนะอาจจะเป็นชาวธาตุไฟก็ได้อย่างเช่นคุณเมษคุณสิงห์คุณธนูเนาะคนคนนี้ค่ะทุกคนเป็นคนที่เข้าใจยากนิดนึงนะเวลาที่เขาจะพูดคำอะไรสักอย่างหนึ่งในหัวเขาจะคิดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดแล้วค่อยมาพูดตรงนี้นั่นเอง ดังนั้นน่ะการทำอะไรหรืออะไรแบบนั้นของเขาก็ตามอ่ะมันทำให้ตัวคุณเองนั้นรู้สึกยิ่งใช้ชีวิตยากขึ้นการวางแผนการทำอะไรพวกเนี้ยมันยิ่งยากขึ้นเหมือนกันนะคะคุณพฤษภเนาะแต่ไพ่เขาที่ขึ้นมาอะค่ะคุณเหมือนตัวเขาเองอ่ะก็อยากทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันดีขึ้นมากกว่านี้เหมือนกันนะคะเหมือนเขาอยากเปลี่ยนแปลงอยากทำอะไรบางอย่างให้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นแต่บางทีบางครั้งเขาก็เข้าไม่ถูกเหมือนกันเขาเองเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำยังไงจะ balance ความสัมพันธ์ balance ความรู้สึกตรงไหนดีนะคะคุณคุณเนาะ The Devil นะคะ The Strength นะคะแล้วก็มากับไพ่ Queen ถือเหรียญขึ้นมาตรงนี้อุ้มรู้สึกความสัมพันธ์ตรงนี้เป็นความสัมพันธ์ที่มันผูกพันมากๆบางคนเนี่ยจะผูกพันกันถึงหลักจิตวิญญาณเลยนะคะคุณคุณเนาะ The Devil เนี่ยถ้าดูดวงส่วนตัวจะบอกเลยว่าไพ่คู่เวรคู่กรรมนะคะไพ่ใบเนี้ย ดังนั้นเนี่ยด้วยอะไรก็ไม่รู้แหละที่พันผูกทำให้คุณทั้งคู่นั้นได้มาเจอกัน ได้มีความรักความลึกซึ้งซึ่งกันและกันนะคะคุณพฤษภเนาะแต่ว่าสถานการณ์ตรงนี้เนี่ยอุ้มรู้สึกว่าคุณทั้งคู่อ่ะเป็นคู่ที่ถ้าจะเปิดเผยหรืออะไรอย่างเงี้ยน่าจะยากมากๆเลย เพราะว่ามีเรื่องหน้าตา มีเรื่องสังคม มีเรื่องอะไรไม่รู้ว่าเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ ที่ทำให้คุณทั้งคู่นั้นอาจจะต้องเดินกันไปแบบนี้เป็นสถานะประมาณนี้ไปด้วยกันเรื่อยๆนะคะคุณคุณเนาะทั้งๆที่คุณทั้งคู่เองอ่ะมีใจให้กันและกันเยอะมากๆ แต่ด้วยเรื่องราวสถานะความเป็นอยู่ในตรงนี้ อืม เลยทำให้คุณทั้งคู่เนี่ยน่ะจะต้องอยู่ในสถานะความสัมพันธ์แบบนี้ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ ยังไงยังไงอยู่ที่คุณทั้งคู่แล้วกันว่าจะยังไงแบบไหนนะคะคุณคุณ อืมพอไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้สถานการณ์อ่ะมันค่อนข้างที่จะหนักพอสมควรเหมือนกันนะคะ อาจจะเป็นคุณพฤษภก็ได้นะที่อาจจะแบบ สถานะมันเหมือนไม่ชัดเจนนะคะคุณมันเหมือนยังเคลียร์ตัวเคลียร์อะไรบางอย่างไม่ได้ ทางฝั่งเขาคนนี้เองอ่ะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวคุณเองนั้นยังต้องการเขาอยู่ไหมนะคะ เหมือนเขารู้สึกว่าตัวเขาเองอ่ะไม่ได้มีอะไรที่ดีขนาดนั้นนะคะคุณ อืม ในตอนนี้ พฤษภเองอ่ะจะทำยังไงต่อไปกับเขาคนนี้นะคะ มากับไพ่ The Temperance นะคะ เหมือนตัวคุณเองบางทีบางครั้งคุณก็มองไปที่เขานะ ถามว่าคุณรักเขาไหม คุณรักเขามากเลยอะค่ะคุณพฤษภ แต่คุณไม่รู้เหมือนกันว่าการที่ให้เขาอยู่ตรงนี้นั้น มันจะเสียเวลาหรืออะไรพวกนี้หรือเปล่านะคะ ไพ่สองเหรียญนะคะ มากับไพ่ Page of Pentacles นะ เหมือนตัวคุณเองอะอืมห้าสิบห้าสิบอะแต่จริงๆแล้วอะคุณก็ไม่ได้อยากที่จะเสียเขาไปแบบนั้น บางทีบางครั้งคำพูดหรืออะไรก็ดีของคุณน่ะ มันก็พังไปแหละ มันก็อะไรยังไงไปแหละ ถามจริงว่าชอบลองใจไหม ไพ่คุณที่ขึ้นมาออกแนวเหมือนคนลองใจเลยนะคะคุณพฤษภ อืม แล้วเขาคนนี้เขายังไงกับคุณพฤษภบ้างนะคะ ไพ่ที่ขึ้นมาเหมือนกับไพ่ The Hangman นะ เขาคล้ายๆคุณเลยค่ะ คุณพฤษภเขาก็ดูทางฝั่งคุณนะ ว่าคุณจะยังไงกันแน่ ตัวเขาอะ standby อยู่ตรงนี้ แล้วตัวเขาเองอะพร้อมมอบความรู้สึกดีๆ พร้อมมอบความทรงจำดีๆให้กับคุณตรงเนี้ยเรื่อยๆ Ace of Cups ขึ้นมาเนาะ แต่บางครั้งนะคะคุณพฤษภตัวเขาเองอะอาจจะอาจจะแสดงออกในบทบาทที่มันอาจจะดูแบบไม่ค่อยน่ารักสักเท่าไหร่ Page of Swords มากับไพ่ The Fool ขึ้นมาตรงนี้นะ แต่จริงๆแล้วอะตัวเขาเองอะมันไม่ได้อยากที่จะไปไหนหรืออะไรยังไงนะคะ The Hermit เหมือนเขาเองอะเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะจัดการกับคุณยังไง ว่าจะทำยังไงดีกับความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ เหมือนคุณทั้งคู่อะเหมือนรู้จักเรื่องราวในชีวิตกันค่อนข้างจะดี รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเป็นยังไงหรืออะไรแบบไหนอะค่ะคุณคุณ นะคะ มันก็เลยทำให้การวางตัวก็ดี เวลาเจอกันก็ดี หรือทำอะไรไงก็ดี ดูมันลำบากไปหมดเลยนะคะ ซึ่งเขาคนนี้ก็มีความรู้สึกอึดอัดเหมือนกัน ในขณะเดียวกันเหมือนเขาเองก็รู้สึกว่า อืม เข้าไปทำให้ คุณมีปัญหามากขึ้นไหมหรืออะไรพวกนี้ค่ะ คุณพฤษภนะ อืม ถามว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ดีกว่านะคะ คุณทั้งคู่นะ ในช่วงของเดือนเมษายนนี้จะเป็นยังไงบ้าง ไพ่ที่ขึ้นมามีไพ่หกดาบกับไพ่ The Star นะคะ ความสัมพันธ์ตรงนี้ถามว่ายังเดินไปด้วยกันได้ไหม ไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้เนี่ยมันก็ลุ่มๆดอนๆนิดนึงนะคะ คุณคุณเนาะ นั่นไงสุดท้ายก็ยังเดินไปด้วยกันได้อยู่ ไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยทางฝั่งคุณคุณก็รักเขา ทางฝั่งเขาเขาก็รักคุณนะคะ คุณพฤษภเนาะ แต่ในขณะเดียวกันน่ะมันเหมือนรักแล้วก็เป็นห่วงกัน กลัวกันและกันเป็นทุกข์มากเกินไปนะคะ ดังนั้นในความสัมพันธ์ในเดือนเมษายนนี้นั้นทำใจนะ มันจะขึ้นขึ้นลงลงนิดนึง เวลาดีมันก็ดีใจหาย เวลาที่มันนิ่งมันเงียบมันอะไรไงไป มันก็เงียบจนน่าใจหาย เช่นเดียวกันนะคะ คุณคุณ อืม ดังนั้นไพ่อยากจะแนะนำอะไรเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้ดีคะหนึ่งไม้เท้านะคะ ให้เริ่มต้นใหม่ The Empress นะคะ แล้วก็มากับไพ่ The Judgment นะ จริงๆแล้วอ่ะมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญจริงๆนะ ที่ทำให้คุณทั้งคู่ได้มาเจอกัน ได้มาคู่กันตรงนี้นะคะ The Judgment เนี่ยมันเหมือนมีการทำอะไรบางอย่างร่วมกันไว้ และทำให้คุณทั้งคู่นั้นได้มาเจอกัน ได้มาพบกันนั่นเองนะคะ คุณคุณเนาะ ดังนั้นแล้วเนี่ยก็คือจะพูดยังไงดี เขาแนะนำว่าถ้าไหวก็ไปต่อนะคะ เพราะว่าไปต่อถามว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ดีได้ไหม แน่นอนในอนาคต แต่อาจจะเป็นอนาคตไกลๆนิดนึงนะ เพราะว่ามากับไพ่แบบ The Empress ตรงกลางหนึ่งไม้เท้าตรงนี้ คุณทั้งคู่อ่ะมีโอกาสที่จะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะคะ แต่ว่ามันไม่ใช่แบบเร็วๆนี้หรืออะไรวันนี้สองวันนี้แน่ๆนะคะ ดังนั้นเนี่ยใช้ระยะเวลาหมดเลยนะคะ อยู่ที่คุณทั้งคู่แล้วกันว่าจะไหวไหม ถ้าไหวอะไหวกันแค่ไหนในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ ไพ่เขาก็แนะนำนะคะ แต่ว่ายังไงยังไงอ่ะอุ้มรู้สึกถึงความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยถูกต้องสักเท่าไหร่สำหรับบางคู่บางคน ยังไงก็ลองไปถัวไปชั่งน้ำหนักกันดู ไปคิดกันดูก็แล้วกันเนาะ ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะทุกคนดวงกับทั่วๆไปนะคะ ก็ไม่ได้สนับสนุนหรือว่าอะไรยังไงนะไพ่ขึ้นมายังไงก็อ่านไปแบบนั้นนะคะ คุณคุณนะ หวังว่าจะไม่คิดมากกันนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่อยู่ในสถานะที่ไม่ชัดเจนเนาะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับอุ้มด้วยนะคะ กดติดตามให้กับอุ้มด้วยเนาะคนที่เข้ามามาใหม่ๆอย่าลืมกดกระดิ่งให้กับอุ้มด้วยนะ จะได้มีการแจ้งเตือนเวลาที่อุ้มนั้นลงคลิปนะคะ ทุกๆคอมเมนต์คือกำลังใจที่ดีสำหรับอุ้มอย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันด้วยนะ ใครรีบใครด่วนอยากได้คิวเร็วอยากได้คิวไวสแกน คิว อาร์ Code ทักไลน์มาดูดวงกับอุ้มได้เลยนะคะ วันนี้ขอบคุณทุกท่านทุกคนมากๆ เดี๋ยวจะไปต่อที่สถานะของคนมีคู่นะคะ คนสถานะไม่ชัดเจนวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะสำหรับใครก็ตามเนาะที่อยู่ในสถานะของคนมีคู่นะคะ อุ้มเปิดไพ่ขึ้นมาแล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยอุ้มก็รู้สึกว่าแบบจะอ่านจากตรงไหนก่อนดีนะคะ คุณคุณเพราะว่าไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้เนี่ยถามว่าคู่เนี่ยเป็นความสัมพันธ์ยังไงนะคะ อุ้มรู้สึกว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ชัดเจนและจริงจังมากๆเลยนะ เพราะว่าได้ไพ่ The Emperor มากับไพ่แปดไม้เท้าขึ้นมาตรงนี้เลยนะคะ คุณคุณเป็นความสัมพันธ์ที่ถามว่ามาด้วยกันนานหรือยัง อุ้มคิดว่าค่อนข้างที่จะนานมากๆ บางคนอาจจะมีการทำงาน มีการทำธุรกิจหรืออะไรพวกเนี้ย ด้วยกันแล้วนะคะ คุณคุณเนาะ มันเหมือนสถานภาพความสัมพันธ์น่ะมันมันลงลึกมากๆเลย แล้วเป็นความสัมพันธ์ที่ถ้าถามว่าแบบมันชัดเจนไหมมันก็ชัดเจนมากๆเลยอะค่ะคุณคุณเนาะแต่สถานการณ์ความสัมพันธ์เนี่ยอุ้มรู้สึกว่ามันมันไม่ค่อยหวือหวาสักเท่าไหร่นะคะมันเป็นความสัมพันธ์ที่ถามว่าไปด้วยกันได้ไหมก็ยังจับมือยังเกี่ยวก้อยเดินไปด้วยกันอยู่นะคะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยอุ้มรู้สึกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่มันเหมือนเพื่อนมากกว่าเหมือนแฟนนะคะทุกคนมันเป็นความสัมพันธ์ที่ก็เดินไปด้วยกันมีปัญหาก็พูดก็คุยก็อะไรยังไงกันแต่มันไม่ค่อยคุยกันในเรื่องหวานๆในเรื่องซึ้งๆหรืออะไรยังไงกันสักเท่าไหร่อะนะคะมันเหมือนต่างคนต่าง เออต่างเดินต่างใช้ชีวิตต่างอะไรพวกเนี้ยค่ะคุณพฤษภเนาะทางฝั่งคุณพฤษภพฤษภเองอะมันอยู่ในจังหวะที่ตัวคุณเองก็รู้สึกอึดอัดเหมือนกันกับความสัมพันธ์นี้มันไม่รู้เหมือนกันว่าจะเดินไปทางไหนหรือจะเป็นยังไงหรืออะไรแบบไหนต่อไปดีอะค่ะคุณพฤษภเนาะบางทีมันก็รู้สึกสับสนเหมือนกันในความสัมพันธ์ตรงนี้ว่าจริงๆแล้วเออเขารักเราไหมเขายังอยากเดินไปกับเราอยู่ไหมยังอยากมีอนาคตไปกับเราอยู่ไหมนะคะรู้สึกยังไงกันแน่คือมันเป็นอะไรที่แบบเออไม่ได้พูดถึงความชัดเจนหรืออะไรตรงนี้ขึ้นมาสักเท่าไหร่เนาะทางฝั่งเขาคนนี้เนี่ยเขาก็มากับไพ่ที่แบบว่าอืมตัวเขาเองอ่ะก็พยายามทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่ดีที่สุดเท่าที่จะสามารถที่จะทำได้สามารถที่จะเดินไปด้วยกันได้เนาะทางฝั่งเขาเองน่ะก็จะเป็นไพ่ที่ไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องอนาคตเรื่องอาชีพเรื่องอะไรพวกเนี้ยที่แบบ ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุไฟอย่างเช่นคุณเมษคุณสิงห์คุณธนูก็ได้นะ แต่ธาตุไฟเยอะมากๆเลยนะคะ ถ้าลองลงมาก็เป็นชาวธาตุน้ำอย่างเช่นคุณกรกฎคุณมีนคุณพิจิกเนาะไพ่ในสถานการณ์ความสัมพันธ์หรืออะไรยังไงที่ขึ้นมา ก็เลยขึ้นมาเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวขอเปิดไพ่ไปเรื่อยๆก่อนนะ ยังฟันธงไม่ได้ยังพูดอะไรไม่ได้มากนะคะ ความสัมพันธ์ตรงนี้ โอเค ถามว่าในตอนนี้เนี่ยเขาคนเนี้ยรู้สึกยังไงกับคุณพฤษภบ้างนะคะ มากับไพ่ Two of Swords นะคะ แล้วก็จะเป็นไพ่ สองไม้เท้านะ เก้าเหรียญ แล้วก็จะมากับไพ่หนึ่งถ้วยนะ เขาเองเขาก็รู้สึกเหมือนกันว่าความสัมพันธ์ของเราสองคนไม่เหมือนเดิม แต่ตัวเขาเองอ่ะก็เลือกที่จะไม่พูด เลือกที่จะเงียบดีกว่า เขารู้สึกว่า เออ อะไรยังไงที่จะเกิดขึ้น เขาคิดว่าคุณน่าจะคิดดี คิดถี่ถ้วนมากพอแล้วอะค่ะ คุณพฤษภเนาะ ดังนั้นน่ะตัวเขาเองก็จะแบบไม่ได้คิดเล็กคิด คือมันคิดเล็กคิดน้อยแหละ แต่คือว่ามันจะไม่ทำให้มันเป็นปัญหาหรืออะไรยังไงกัน ถ้าเกิดอยากต่างคนต่างอยู่ โอเค เขาก็ต่างคนต่างอยู่ได้ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะอะไรยังไง เขาก็พร้อมที่จะ support ในสิ่งที่คุณต้องการตรงนี้ได้อะค่ะ คุณพฤษภเนาะ สำหรับคุณพฤษภล่ะคะ คุณยังไงกับเขาคนนี้บ้างนะคะ มันเหมือนเดินไปด้วยกันเรื่อยๆ แต่มันมองไม่ค่อยเห็นอนาคตสักเท่าไหร่อะค่ะ คุณพฤษภ คุณรู้สึกคิดถึงเรื่องราวในอดีตนะ คิดถึงในอดีตในความสัมพันธ์ว่า เฮ้ย ในความสัมพันธ์น่ะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากเลย ในอดีตเราสองคนมีความรัก ความรู้สึกหวานแหวว หรืออะไรพวกนี้ที่ค่อนข้างที่จะเยอะ แต่พอมาสักระยะหนึ่งอะ มันเหมือนว่าแบบเหมือนต่างคนต่างอยู่ มันเหมือนเป็นอะไรที่มันเรื่อยๆ แล้วมันก็รู้สึกถึงความที่มันแบบไม่ค่อยมั่นคงอะไรยังไงสักเท่าไหร่อะนะคะ พฤษภคุณมีใครเข้ามาไหมเนี่ย อุ้มรู้สึกถึง ใครบางคนที่กำลังจะเข้ามา หรือว่าคุณกำลังซ่อนไว้หรือเปล่า เพราะว่ามากับไพ่ Seven of Swords ที่ขึ้นมาตรงนี้เหมือนกันนะคะ อืม ใช่ แต่ว่าทั้งคุณทั้งเขาอะค่ะทุกคน ถามว่าในช่วงของเดือนเมษายนเนี้ย ถามว่าความสัมพันธ์เนี้ยเดินไปด้วยกันได้ไหม ไพ่ที่ขึ้นมาตรงเนี้ยเขาบอกว่าเดินไปด้วยกันได้นะคะ สามารถที่จะจับมือเดินไปด้วยกันแบบนี้เรื่อยๆแหละค่ะคุณคุณ แต่ในเรื่องของความสุขหรืออะไรพวกนี้นั้น อุ้มรู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยเหมือนเดิมสักเท่าไหร่ อุ้มรู้สึกว่าเมื่อก่อนหน้านี้นั้นน่ะ คุณทั้งคู่นั้นจะมีความสุขในความสัมพันธ์กันอะไรกันมากกว่านี้ แต่ทุกวันเนี้ยมันไปด้วยกันเรื่อยๆ ใช้คำว่าไปด้วยกันตามหน้าที่อะค่ะทุกคนเนาะ ดังนั้นน่ะหาเวลาให้กันและกันบ้าง เดินทางด้วยกันบ้าง ทำอะไรที่แบบชายหนุ่มหนุ่มสาวหรืออะไรเงี้ย ตอนที่อยู่ด้วยกันดูแลกันหรืออะไรพวกนี้บ้างก็ได้นะคะคุณคุณเนาะ จะได้แบบ เออ เป็นความรักที่ดีนะคะ แล้วก็ อ่า เขาเรียกอะไรนะ ดึงดูดพลังงานความรู้สึกเก่าๆที่คุณทั้งคู่นั้นเคยมีความสุขซึ่งกันและกันเนาะ ถ้าปล่อยไปตอนไปแบบนี้เรื่อยๆอ่ะ ตอนนี้มันยังไม่มีปัญหาอะไรหรอก แต่อุ้มคิดว่าในอนาคต ยิ่งอนาคตยาวๆอะค่ะทุกคน อุ้มกลัวปัญหาหรืออะไรพวกนี้ที่พวกนี้ที่จะเกิดขึ้น เพราะว่าต่างคนต่างคิด ต่างคนต่างคิด แต่ว่ามันไม่สามารถที่จะมาพูดมาบอกกันได้ว่า เฮ้ยเธอ ฉันรู้สึกแบบนั้นนะ ฉันเป็นแบบนี้นะ ฉันตรงนี้ตรงนู้นอะไรแบบเนี้ย มันไม่สามารถที่จะมาพูดอะไรกันได้เยอะ เพราะเวลาที่คุณทั้งคู่นั้นจะพูดจะอะไรไงกันขึ้นมา มันเหมือน มันต้องคิดแล้วคิดอีกอะ มันแบบมีความเกรงใจซึ่งกันและกันเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมีความรู้สึกที่แบบมัน มันดูห่างกันนิดนึงอะทุกคน พูดไม่ถูกอะแต่ไพ่ขึ้นมาประมาณนี้นะคะ ถามว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรคุณพฤษภคนนี้เพิ่มเติมบ้างไหมนะคะ มาแบบไพ่เก้าถ้วยนะคะ เติมพลังงานบวกๆพลังงานดีๆเข้าไป ความสดชื่นความสดใสเข้าไปนะคะสามไม้เท้าแล้วก็มากับไพ่ห้าเหรียญนะ เลือกเอาว่าจะเติมความสุขหรือเติมความเศร้านะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับตัวคุณ ขึ้นอยู่กับคู่ของคุณด้วย แต่ถ้าเกิดว่าใครก็ตามที่มาดูคลิปนี้เนี่ย ถ้าเป็นคนเติมได้ก่อนก็ไม่ได้เสียหลายอะไรนะคะทุกคน ยังเป็นความสัมพันธ์ที่ดีกันได้ ยังครองคู่กันได้อยู่นะ และอย่างหนึ่งคู่คู่นี้เป็นคู่ที่ต้องครองคู่กัน จะต้องช่วยเหลือจุนเจือซึ่งกันและกัน ดังนั้นอย่าเพิ่งนอยกันเลยนะ อืม ประมาณนั้นนะคะสำหรับคู่คู่นี้นะคะคุณคุณเป็นยังไงบ้างตรงกันบ้างไหมคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้อะไรที่ชัดเจนและเป็นตัวเองมากกว่านี้ก็แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวเนาะ สามารถสแกน คิว อาร์ Code ทักไลน์มาดูดวงกับอุ้มได้เลยนะคะ ช่องทางไลน์เป็นช่องทางที่อุ้มตอบไวที่สุดเนาะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ กด subscribe ให้กับอุ้มด้วยเนาะสำหรับคนที่เข้ามาติดตามใหม่ๆ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะคุณคุณคอมเมนต์มาคุยกับอุ้มด้วยนะ เพราะทุกคอมเมนต์เป็นกำลังใจที่ดีสำหรับอุ้มนะคะ วันนี้ขอบคุณทุกท่านทุกคนมากๆเลยที่อยู่มาจนถึงตรงนี้ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ